โคม LED Floodlight รุ่น Dawn นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดภายในกล่องครับ ตัวโคมจะมาพร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์ครับ และมีสายไฟขนาดยาวถึง 5 เมตร มีขายึดแผงโซลาร์เซลล์พร้อมกับน็อตยึดนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ ก็นำสายจากโคมต่อเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์แบบนี้ครับ มีด้วยกันถึง 2 แสงนะครับ สามารถเลือกใช้ได้ทั้งแสง warm white และก็แสง daylight ครับ ความพิเศษของ LED รุ่น Dawn นี้นะครับ จะพิเศษอยู่ที่เรามีรีโมทสามารถควบคุมการทำงานระยะไกลได้นะครับ มีทั้งปุ่มเปิด ปุ่มปิด ปุ่มตั้งเวลาปิดไฟครับ แล้วก็มีปุ่มเพิ่มและลดความสว่างนั่นเองครับ โคม LED Floodlight รุ่น Dawn นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 6 ขนาด มีตั้งแต่ขนาด 10 วัตต์ 40 วัตต์ 60 วัตต์ 100 วัตต์ 200 วัตต์ และ 300 วัตต์ครับ ได้มาตรฐาน IP65 ครับ กันน้ำกันฝุ่น เหมาะสำหรับติดตั้งภายนอกอาคารนะครับ โคม LED Floodlight รุ่น Dawn หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ